อินโฟเล่าเรื่องเศรษฐกิจจังหวัดตาก ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาพรวมเศรษฐกิจจังหวัดตากเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน เศรษฐกิจจังหวัดโดยรวมมีสัญญาณขยายตัวร้อยละ สองจุดห้า เป็นผลจากด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ สามจุดหก ด้านอุปสงค์หดตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ด และการจ้างงานในจังหวัดหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปด โดยเศรษฐกิจด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ สามจุดหก เป็นผลจากดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ สามสิบสี่จุดหนึ่ง จากยอดขายของธุรกิจค้าส่งค้าปลีกขยายตัวร้อยละ สามสิบห้าจุดแปด ได้แก่ยอดขายสินค้าประเภทนาฬิกาเครื่องประดับเพชรพลอย ขายส่งสินค้าทั่วไป ขายปลีกชิ้นส่วนและอุปกรณ์ใหม่ของยานยนต์ และขายส่งเครื่องสำอางและเครื่องประทินโฉม ปริมาณการใช้น้ำประปาภาคบริการขยายตัวร้อยละ สิบหกจุดแปด ยอดขายจากธุรกิจโรงแรมและภัตตาคารขยายตัวร้อยละ สิบสองจุดศูนย์ และจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศขยายตัวร้อยละ สามจุดห้า ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดสี่ เป็นผลจากปริมาณผลผลิตลำไยขยายตัวเป็นสำคัญ โดยมีปริมาณผลผลิตลำไยในอำเภอสามเงาและอำเภอวังเจ้าจำนวน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสาม ตัน เพิ่มขึ้น สามพันห้าร้อยหกจุดหก ตัน ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า จากปริมาณการใช้น้ำประปาภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ สี่จุดหก โดยมีปริมาณการใช้น้ำประปาภาคอุตสาหกรรมจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ลูกบาศก์เมตร เพิ่มขึ้นจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลูกบาศก์เมตร จำนวนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก และจำนวนทุนจดทะเบียนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เศรษฐกิจด้านอุปสงค์หดตัวร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เป็นผลจากดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ ยี่สิบหกจุดสอง จากภาษีมูลค่าเพิ่มรวมทุกประเภทหดตัวร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ โดยมีการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจำนวน สิบจุดหนึ่ง ล้านบาท ลดลงจำนวน เก้าจุดศูนย์ ล้านบาท และจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คนหดตัวร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ สิบหกจุดสาม จากมูลค่าการนำเข้าผ่านด่านศุลกากรแม่สอดหดตัวร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุด สี่ ซึ่งมูลค่าการนำเข้าที่ลดลงได้แก่สินค้าประเภทแป้งข้าวเจ้าฟอร์มดี โคกระบือมีชีวิต เศษอลูมิเนียมเก่า ชุดสายไฟรถยนต์ และพริกสดฟอร์มดี และมูลค่าการส่งออกผ่านด่านศุลกากรแม่สอดหดตัวร้อยละ สิบจุดหนึ่ง ซึ่งมูลค่าการส่งออกที่ลดลงได้แก่สินค้าประเภทโลชั่นบำรุงผิว รองเท้าแตะ น้ำมันเบนซิน ผ้าโพลีเอสเตอร์ และนมถั่วเหลือง ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ สิบห้าจุดห้า จากรายจ่ายลงทุนส่วนภูมิภาคหดตัวร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดแปด เป็นสำคัญ โดยมีการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนลดลงจำนวน เก้าสิบจุดสาม ล้านบาท ขณะที่ดัชนีการลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง จากจำนวนธุรกิจนิติบุคคลที่ขอจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ ห้าจุดหนึ่ง โดยมีจำนวนธุรกิจนิติบุคคลเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก แห่ง จำนวนทุนจดทะเบียนธุรกิจนิติบุคคลจดทะเบียนสะสมขยายตัวร้อยละ ห้าจุดศูนย์ และปริมาณสินเชื่อคงค้างขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดหก เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปขยายตัวร้อยละ สองจุดเจ็ด จากดัชนีหมวดอื่นๆไม่ใช่อาหารและเครื่องดื่ม ได้แก่หมวดเคหสถานและหมวดการตรวจรักษาและบริการส่วนบุคคล การจ้างงานหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดแปด ทั้งนี้สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตาม คิว อาร์ Code นี้ ขอบคุณค่ะ